สวัสดีค่ะ เก็บภาพดอกทิวลิปเกือบจะโรยมาฝากค่ะ ก็ยังสวยอยู่ แต่ว่ามีเสียงเด็ก มีเสียงเด็กแทรกนี่ค่ะ สวยจังเลย สวยมาก สวยมากๆ ดอกลายๆนี่ก็สวยค่ะ เนี่ย ดอกลายๆเนี่ยสวย พอเห็นดอกสีส้มก็จะนึกถึงว่านสีพิษที่บ้านเรา เนี่ยค่ะ เป็นปีแรกที่เห็นทิวลิปสีส้ม หมายถึงบริเวณนี้ แต่เพิ่งเคยเห็นทิวลิปสีส้มจริงๆนะคะ โอ้ย ตรงนี้มีเด็ก มีเสียงเด็กนะคะ เนี่ยค่ะ เด็กอยู่ แนนนี่เขาพาเด็กมา มาเดินสวน สวยดี ยังไม่ได้ วันนั้นไปโรงพยาบาลก็ไม่ได้ไปเดินที่ไหนนอกจากบริเวณโรงพยาบาลกับเซ็นทรัลพาร์ค เลยไม่ได้ไปเก็บบรรยากาศแปลงทิวลิปสวยๆในแมนฮัตตันมาฝากค่ะ ตรงนี้ก็จะมองเห็นตึก Empire State นะคะ เห็นยอดแล้วก็เห็น คือเห็นตัวตึกเยอะค่ะตรงจุดนี้ ที่จะเล่าให้ฟังนั้นก็คือ ลืมอีกแล้วค่ะ <laughs> เป็นอย่างนี้ประจำเลย พอจะเล่าอะไรให้ฟังแล้วก็ลืม ลืม โอ้โห ลืมจริงๆนะคะ ถ้าอย่างนั้นพูดเรื่องทิวลิปไปก่อนก็แล้วกัน พอมองดอกทิวลิปสีเหลือง ไม่รู้ว่ามีใครรู้จักดอกไข่เน่าหรือเปล่าคะ มันจะเป็นดอกสีเหลือง สีเหลืองแบบนี้ แต่มีกลิ่นหอมนะคะ ก้านยาวๆ แต่ทำไมเขาตั้งชื่อว่าดอกไข่เน่าก็ไม่รู้ เห็นทิวลิปสีเหลืองทีไรแล้วจะเน-จะนึกถึงดอกไข่เน่าค่ะ สีเหมือนเลย อุ้ย สวย สวยจริงๆนะเนี่ยค่ะ สวยจังเลย เสียงก่อสร้าง บริเวณนี้จะมีการก่อสร้างแล้วก็การซ่อมแซมอยู่ทั้งปีเลย ดูจนป่านนี้ยังนึกภาพไม่ออก เอาเป็นว่าเก็บ <laughs> เก็บภาพทิวลิปที่เกือบจะโรยมาฝากก็แล้วกันนะคะ พอเห็นดอกด่างๆแบบนี้นึกถึงขันพลาสติกที่บ้านเราที่เป็นขันพลาสติกเป็นสีๆแล้วก็จะเป็นด่างๆค่ะ เห็นแล้วนึกถึงแบบนั้น เวลาดูน้องๆทำคลิปกินข้าว เห็นเวลาน้องๆเขากินมีกระติบข้าว อยากกินข้าวเหนียวจริงๆ ไม่ได้ไปไชน่าทาวน์ เอาไว้ว่างๆถึงจะไปไชน่าทาวน์ไปซื้อข้าวสาร บริเวณที่อยู่เนี่ยค่ะจะไม่มี ไม่มีร้านไหนขาย ขายข้าวสาร ขายข้าวเหนียวเลยนะคะ ข้าวที่ขายนั้นก็มีแต่แพงๆ เพราะว่าเป็นตลาดฝรั่งค่ะ จะซื้อข้าว ข้าวเหนียวราคาถูกหน่อยก็ไปที่ไชน่าทาวน์หรือไม่ก็ไป มันมีไชน่าทาวน์อยู่สามแห่งนะคะ ในเมืองนี้ ดูตรงจุดนั้นนะคะ ดูดู แดดเริ่มมาแล้วเมื่อกี้ฝนตกพรำๆเกือบจะถอยกลับแล้วค่ะ แต่ตอนนี้ต้องพยายามกินให้จืดๆ เพราะว่าไม่อยากมีความดันโลหิตสูงมันอันตรายมากค่ะ ความดันโลหิตสูงค่ะ ส่วนเบาหวานนั้นไม่เป็นไปพบหมอมาเมื่อไม่กี่วันเนี่ยค่ะ พอหมอบอกว่าไม่มีเบาหวาน อุ๊ย ดีใจมากเลย ดีใจจริงๆ แปลงนี้จะสวยเนี่ยค่ะ รู้สึกแปลงนี้จะสวย สีเป็นลายๆ <laughs> ส่วนตรงนั้นเป็นสนามเด็กเล่น ไม่กล้าที่จะจับภาพให้ดู ส่วนตรงนั้นก็เป็นที่ให้หมามาวิ่ง ตรงนี้เป็นหมาเล็ก ส่วนมุมนั้นเป็นหมาใหญ่ค่ะ อีกหน่อย มันก็จะมีดอกที่เป็น เป็นพุ่มขาวๆ แล้วก็พอสักหน่อยจะมี มีลูกน่ากิน น่ากิน แต่จนป่านนี้ยังไม่รู้ว่ามันกินได้หรือเปล่าค่ะ ดกเต็มต้นเลยนะ เดี๋ยวจะพามาดูตรงนี้ซิว่า ผักนั้นขึ้นมาหรือยัง ทิวลิปแบบนี้ก็สวยค่ะ สี สีสดดี แต่ชอบแบบเป็น แบบเป็นกลีบ แบบเดิมมากกว่าค่ะ นี่ก็เป็นมิ้นท์ มิ้นท์นี่มันเป็นกลิ่นน้ำลาย เนี่ยค่ะ เป็น เป็นมิ้นท์กลิ่นน้ำลาย อีกหน่อยก็จะออกดอกสีม่วง ตรงนั้นก็เป็น Sweet Violet ค่ะ ยังไม่ ยังไม่เห็นผัก ผักที่จะบอกค่ะ ยัง ยังไม่เกิด ตรงนี้ เดฟฟาดิลก็ยัง ก็ยังมีดอกที่ยังไม่เหี่ยวอยู่นะคะ ค่ะ เมื่อก่อนเนี่ยตรงนี้ อ๋อ ตรงนั้นสิ นั่นเป็นแม่น้ำอีสต์นะคะ อากาศดีแบบนี้ เวลาเนี้ยคนยังน้อยอยู่ ตรงนี้ เมื่อปีก่อน ก่อนที่จะมีไวรัสระบาดค่ะ ตรงจุดนี้เขาจะเอาเรือพลาสติกค่ะ เป็นลำใหญ่ๆมาให้คนเช่า เช่าเพื่อที่จะไปพายเล่นในน้ำนั้นค่ะ แต่ตั้งแต่ตั้งแต่มีไวรัสระบาดค่ะ ไม่มีเรือมาให้เช่า อากาศดีนะ ค่ะ ไม่ยังไม่เคยเห็นปลาในน้ำเลย บางคนบอกว่าเป็นทะเล ไม่ใช่ทะเลนะคะ เป็นแม่น้ำค่ะ แต่ว่าเป็นแม่น้ำสายยาวๆ ตึกเขียวๆ เป็นเขียวๆข้างหน้านั้นเป็น ยู เอ็น หรือองค์การสหประชาชาตินะคะ Empire State เห็นไหมคะตรงจุดนี้จะโดนบัง นั่นก็โรงพยาบาล เอ็น วาย ยู ส่วนยอดแหลมๆนู่นเป็นตึก One World Trade ค่ะ ตอนนี้จะให้ดูซากุระเห็นไหม ร่วงหมดแล้ว ร่วงหมดแล้ว ร่วงหมดแล้วค่ะ <laughs> ไม่เหลือแล้วซากุระ จะมีแต่ใบแล้วล่ะ เวลาเห็นเปลือกซากุระทีไรนึกถึงผ้าไหมบ้านเรา ตรงต้นนะคะ ลายกับสีน่ะ เหมือนผ้าไหมบ้านเราเลยนะคะ ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆที่สละเวลาเข้ามาชม ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆ ไว้พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ อันนั้นเป็นโป๊ะเห็นไหม ข้ามจากตรงนั้นน่ะ จะถึงท่าแล้วค่ะ แป๊บเดียวส่วนเรือขาวๆนั้น เป็นเรือนำเที่ยวดูคลื่นสิ ไว้พบกันใหม่นะคะ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง สวัสดีค่ะ